ปฏิบัติการที่ 1 การใช้อุปกรณ์บางชนิดและเทคนิคปฏิบัติ สำหรับวัตถุประสงค์ของบทปฏิบัติการนี้ เพื่อแนะนำให้นิสิตได้รู้จักอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีในห้องปฏิบัติการเคมี และรู้จักวิธีการใช้งาน 2. เพื่อให้นิสิตได้ศึกษาเทคนิคต่างๆ ในการปฏิบัติการทางเคมี ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์พื้นฐานในห้องปฏิบัติการ หรือในตะกร้าการทดลองของนิสิต โดยมีอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ 1. บีกเกอร์ บีกเกอร์มีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็ก 50 มิลลิลิตร ไปจนถึง 5 มิลลิลิตร โดยในตะกร้าของนิสิตจะมีบีกเกอร์ขนาด 50 100 250 400 และ 600 มิลลิลิตร โดยบีกเกอร์ใช้สำหรับเตรียมสารละลาย ต้มสารละลาย ตกตะกอน ผสมสาร หรือให้สารทำปฏิกิริยากัน หลอดหยดหรือ dropper มีลักษณะเป็นหลอดแก้วปลายเรียวเล็ก ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งมีกระเปาะยางติดอยู่เพื่อใช้ในการดูดสารละลาย โดยในตะกร้าจะเป็น dropper ขนาดความยาว 8 เซนติเมตร หลอดหยดใช้สำหรับหยดสารละลายทีละน้อยๆ ซึ่งสามารถใช้ในการเตรียมสารละลาย เพื่อปรับปริมาตรสารให้ได้ตามที่ต้องการ หรือใช้ในการหยดสารเพื่อให้ทำปฏิกิริยากัน ขวดรูปชมพู่หรือ Erlenmeyer Flask มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Conical Flask ทำด้วยแก้วมีลักษณะเป็นทรงกรวย มีสเกลบอกปริมาตร มีหลายขนาดด้วยกัน แต่ในตะกร้าการทดลองของนิสิตจะมี 2 ขนาด ได้แก่ 125 และ 250 มิลลิลิตร นิยมใช้ในการไตรเตรตสารละลาย กรวยกรองหรือ Glass Funnel เป็นอุปกรณ์ช่วยในการถ่ายเทสารละลายจากภาชนะที่มีขนาดใหญ่ไปยังขนาดเล็ก มักจะใช้สำหรับสวมบิวเรตเพื่อเทสารละลายลงในบิวเรต หรือใช้ร่วมกับกระดาษกรองเพื่อกรองเอาของแข็งหรือตะกอนออกจากสารละลาย กรวยกรองมีทั้งแบบก้านสั้นและก้านยาว โดยกรวยกรองก้านยาวจะสามารถกรองได้เร็วกว่ากรวยก้านสั้น ส่วนขนาดของกรวยกรองจะวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก โดยมีหลายขนาดซึ่งมีตั้งแต่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เซนติเมตร ไปจนถึง 15 เซนติเมตร แต่ในตะกร้าการทดลองของนิสิตจะเป็นขนาด 75 มิลลิเมตร กระบอกตวงหรือ Graduate Cylinder กระบอกตวงมีทั้งแบบทำด้วยแก้วและทำด้วยพลาสติก มีหลายขนาด โดยมีตั้งแต่ 5 มิลลิลิตร ไปจนถึง 2 มิลลิลิตร แต่ในตะกร้าของนิสิตจะมี 2 ขนาด ได้แก่ 10 และ 100 มิลลิลิตร เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับวัดปริมาตรของเหลว หรือใช้ตวงสารละลายให้มีปริมาตรตามที่ต้องการ ปริมาตรสารละลายที่ได้จากการวัดด้วยกระบอกตวง เป็นปริมาตรอย่างคร่าวๆเท่านั้น หากต้องการความแม่นยำสูงต้องใช้อุปกรณ์ประเภทอื่น เช่น ปิเปต บิวเรต เป็นต้น แท่งแก้วคนหรือ Stirring Rod มีลักษณะเป็นแท่งแก้วยาวปลายแบน มีขนาดความยาว 10-20 นิ้ว ใช้สำหรับคนสารละลายให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นอกจากนี้ยังใช้ช่วยในการถ่ายเทสารละลายไปยังภาชนะอื่น โดยเทสารละลายให้ไหลไปตามแท่งแก้วคน วิธีนี้จะทำให้สามารถควบคุมทิศทางการไหลของสารละลายได้ดียิ่งขึ้น หลอดทดลองหรือ Test Tube มีลักษณะเป็นหลอดแก้วที่มีทั้งชนิดที่มีปากและไม่มีปาก แบบที่ทนไฟและไม่ทนไฟ ใช้สำหรับทดสอบปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารต่างๆในปริมาณน้อยๆ มีหลายขนาด โดยการบอกขนาดของหลอดทดลอง คือบอกความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางและความยาวของหลอดในหน่วยมิลลิเมตร ในตะกร้าของนิสิตจะมีหลอดทดลอง 2 ขนาดได้แก่ 10 คูณ 75 มิลลิเมตร หรือสามารถบรรจุสารได้ประมาณ 3 มิลลิลิตร และขนาด 16 คูณ 150 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถบรรจุสารละลายได้ปริมาตร 20 มิลลิลิตร ที่จับหลอดทดลอง หรือ Test Tube Holder Wood ทำด้วยไม้ มีปากจับเป็นร่องคล้ายตัว V จับหลอดทดลองได้หลายขนาด ที่วางหลอดทดลอง หรือ Test Tube Rack ทำด้วยสแตนเลสขนาด 5 คูณ 10 ช่อง สามารถใช้ใส่หลอดทดลองได้หลายขนาด ขวดฉีดน้ำกลั่น Wash Bottle ขวดที่สามารถฉีดหรือพ่นน้ำออกมาได้ผ่านทางปลายด้านบนที่มีขนาดเล็กคล้ายหัวฉีด ใช้เพื่อกลั้วล้างทำความสะอาดเครื่องแก้ว เช่น หลอดทดลอง ขวดก้นกลม ขวดรูปชมพู่ เป็นต้น กระจกนาฬิกา Watch Glass เป็นชิ้นกระจกเว้า ซึ่งใช้วางเพื่อให้ของเหลวระเหย ใช้ปิดภาชนะบรรจุสารละลายเพื่อป้องกันตัวทำละลายระเหย หรือป้องกันฝุ่นหรือสสารอื่นๆ ไม่ให้เข้าไปในบีเกอร์ หรือใช้ใส่ของแข็งเวลาชั่งน้ำหนัก ขนาดของกระจกนาฬิกาให้ดูที่เส้นผ่าศูนย์กลางของกระจกมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร บิวเรตเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการไตเตรต มีลักษณะเป็นหลอดแก้วที่มีขีดบอกปริมาตรและมีวาล์วสำหรับเปิดปิดเพื่อควบคุมการปล่อยสารละลายภายในหลอด สามารถวัดปริมาตรสารที่ใช้ไปในการทดลองได้อย่างแม่นยำ โดยขนาดที่นิยมใช้ในห้องปฏิบัติการจะเป็นขนาด 25 มิลลิลิตร และ 50 มิลลิลิตร แต่สำหรับในห้องปฏิบัติการที่นิสิตใช้จะเป็นขนาด 50 มิลลิลิตร ปิเปตเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับวัดปริมาตรของสารละลายให้มีความแน่นอนและมีความแม่นยำสูง จะมีอยู่ 2 ชนิดได้แก่ Volumetric Pipette หรือ Transfer Pipette และ Graduate Pipette หรือ Measuring Pipette สำหรับ Volumetric Pipette หรือ Transfer Pipette มีลักษณะเป็นแท่งแก้วที่ปล่องตรงกลาง มีขีดบอกปริมาตรอยู่ด้านบนเพียงขีดเดียว ใช้ในการวัดปริมาตรที่มีค่าแน่นอนเพียงค่าเดียว เช่น Volumetric Pipette ขนาด 25 มิลลิลิตร จะสามารถวัดปริมาตรได้ที่ 25 มิลลิลิตร เพียงค่าเดียวเท่านั้น ส่วน Graduate Pipette หรือ Measuring Pipette มีลักษณะเป็นหลอดแก้วที่มีสเกลบอกปริมาตรต่างๆไว้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า Volumetric Pipette แต่มีความแม่นยำน้อยกว่า Volumetric Pipette เช่นกัน สำหรับเทคนิคปฏิบัติในบทปฏิบัติการที่ 1 จะมีทั้งหมด 8 เทคนิคได้แก่ การผสมสารในหลอดทดลอง การถ่ายเทสารเคมี การใช้ Test Tube Holder การจับอุปกรณ์ขณะร้อน การทดสอบความเป็นกรดเบสด้วยกระดาษลิตมัส การใช้หลอดหยดหรือ dropper การตวงสารโดยใช้กระบอกตวง และการใช้ปิเปต ซึ่งนิสิตสามารถดูวิดีโอได้ถัดไป หลังจากที่นิสิตดูวิดีโอเทคนิคปฏิบัติการเสร็จแล้ว ให้นิสิตทำรายงานผลการทดลอง ใส่ในบทปฏิบัติการเคมีเรื่องการใช้อุปกรณ์บางชนิดและเทคนิคปฏิบัติ โดยให้นิสิตทำทุกคน เมื่อนิสิตทำรายงานเสร็จแล้ว ให้นิสิตส่งที่ล็อกเกอร์อาคาร 22 ชั้น 3 ตามรายวิชาและหมู่เรียน โดยกำหนดการส่งนั้นให้นิสิตส่งภายในอีก 2 วันนับจากทำปฏิบัติการ ขอให้นิสิตทุกคนโชคดี